โอเคฮะตอนนี้จับเหยื่อได้ก็ครูฝึกก็จะแลกขึ้นมานะฮะกับเหยื่อปลอม แล้วเอาไปให้น้องๆก็ดูหน่อยใกล้ๆ โอเคฮะ เมื่อกี้มีอาการจะ บินหนีนะฮะจะบินหนีเข้าไปในตรงต้นไม้นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าครูฝึกจะหลอกเยอะเกิน จะเล่นกับเขาเยอะเกิน เลยรู้สึกไม่อยากเล่นด้วยแล้วจะไปแล้ว เราก็เลยให้ครูฝึกเบี่ยงเหยื่อปลอมให้มันง่ายขึ้น เพื่อจะดึงดูดในการให้เขากลับมาจับเหยื่อปลอมอีกครั้งนะฮะ
วูบละลาย
นกล่าเหยื่อจะกินอาหาร อย่างถ้าเป็นในกรณีที่ มนุษย์ฝึกเนี่ย วันหนึ่งเราจะให้เขากินแค่รอบเดียวรอบเดียวก็คือกินอิ่มเลยเขาจะมีกระเพาะพักจะอยู่ตรงใต้คอเนี่ยจะเป็นถุงกระเพาะพักเวลากินอาหารเข้าไปก็จะเก็บไว้ที่กระเพาะพักก่อนแล้วหลังจาก40กว่านาทีเนี่ยก็จะกด อาหารเข้าไปในกระเพาะจริงเขาเริ่มย่อย จะมาประมาณใช้เวลา ประมาณ ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงหน่อยๆฮะจะเริ่มย่อยเป็นโปรตีนออกมาและมูลของเขาก็จะมี สีขาว และมีน้ำแล้วก็จะมีตรงกลางจะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลก็ตามสีดำหรือสีน้ำตาลก็ตามเนี่ยจะเรียกว่า ขี้นก ขี้นะฮะก็คือมูลส่วนสีขาวเนี่ยก็คือ ยูเรตก็คือเขาย่อยพวกเนื้อเนี่ยฮะจะออกเป็นสีขาวส่วนเป็นน้ำเนี่ยก็จะเป็นฉี่ของเขา เป็นฉี่ของเขา ถ้าจะเห็นก็ง่ายๆบนรถมีมูลไหมเพิ่งจะขี้มีเปล่าเดี๋ยวถ่ายตรงนั้นก็ได้ให้เห็นว่ามูลเขารูปร่างเขาจะเป็นยังไงส่วนเราดูสุขภาพของเขาว่าเขาจะ
ขัดเบื่อ
ป่วยหรือ สุขภาพไม่ดีเราดูที่มูลก่อนก็ได้เพราะ
ไอ้ที่ผมไม่ขัดไม่ใช่อะไรหรอกผมเก็บไว้รู้ว่ามันป่วยหรือเปล่า
มูลของเขาจะบ่งบอกหลายอย่าง ว่าสุขภาพเขาเป็นยังไงนะ ส่วนที่เหลือก็คือ สุขภาพร่างกายดูทางแววตาและขน
ผมไม่ได้ดูครับโ
นะ ถ้าแววตาไม่เต็มนะฮะแววตาหลีๆก็แสดงว่าเหนื่อยหรือเพลียมากหรือว่าป่วย